บนพื้นที่กว่า 134 ไร่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีแห่งนี้กำลังกลายเป็นปมความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านในพื้นที่ด้วยกันเอง หลังจากกลุ่มตัวแทนสหกรณ์สวนยางอำเภอบ่อทอง ซึ่งมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ในการก่อสร้างโรงงานผลิตยางแท่งในพื้นที่ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชาวเกษตรกรในพื้นที่ เนื่องจากเกษตรกรในอำเภอบ่อทองส่วนใหญ่ ปลูกอ้อยและยางพาราเป็นหลัก เมื่อโรงงานสร้างเสร็จทำให้เกษตรกรขายยางพาราได้ดีขึ้น สมาชิกสหกรณ์มีเงินปันผล ชาวบ้านมีงานทำ และสามารถเลือกแหล่งขายยางได้เอง อันเป็นระบบพัฒนาเศรษฐกิจภายในจังหวัดให้ดียิ่งขึ้น แต่ก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้
แม้ว่าชาวบ้านภายในพื้นที่ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนั้นจะมีการลงมติและทำประชาคมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าภายในพื้นที่ดังกล่าวนี้สามารถจัดสร้างโรงงานยางได้ แต่ยังคงมีชาวบ้านหลายส่วนด้วยกันค่ะที่รู้สึกไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับในเรื่องนี้จนเกิดเป็นปมความขัดแย้งเกิดขึ้นเนื่องจากชาวบ้านนั้นกังวลว่าหากเกิดโรงงานยางเกิดขึ้นภายในพื้นที่นี้จริงโรงงานยางดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบกับพวกเขาในเรื่องสภาวะของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นี้ค่ะ
ในการทำประชาพิจารณ์ล่าสุดระบุว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงงานผลิตยางแท่งดังกล่าว โดยมีเพียงเสียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วย เนื่องจากบ้านของผู้ที่ไม่เห็นด้วยอยู่ใกล้สถานที่ที่จะสร้างโรงงาน จึงเกรงว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากของเสียที่โรงงานปล่อยออกมาได้ โดยเฉพาะในแปลงพืชผลทางการเกษตร นายทวีโชค อิทธิถาวรกูล เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในพื้นที่มานานกว่า 40 ปีบอกว่าการก่อสร้างโรงงานผลิตยางแท่งในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อตนเองอย่างแน่นอน เพราะทางบ้านที่อยู่อาศัยและไร่อ้อยอยู่ใกล้สถานที่ก่อสร้างโรงงานมากที่สุด
ไม่เห็นนะครับ ครับเพราะผมอยู่ใกล้ผมกระทบครับเขาก็คือโดยมากเขาทำเนี่ยพวกอ้อยพวกมัน ส่วนยางก็เนี่ยมีอยู่แปลงเนี่ยติดใกล้ที่สุดตรงนั้นจะเป็นสวนอ้อย
คือเราเป็นคนอยู่ในซอยนี้ใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งบ้านเราก็อยู่ห่างจากตรงนี้500 เมตร แล้วคืออันดับแรกก็คือเราไม่เห็นด้วย คือหนึ่งเรื่องน้ำสองเรื่องอากาศ ใช่ค่ะรู้แล้วชาวบ้านแถบนี้ทุกคนก็คือกังวลแค่สองอย่างนี้เอง เขาว่า ถ้าเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาทำระบบ อากาศกรองอากาศอะไรไม่ดีเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะได้รับผลกระทบ
<laughs> ขณะเดียวกันเสียงจากชาวบ้านส่วนใหญ่กลับเห็นว่าหากมีโรงงานผลิตยางแท่งภายในพื้นที่จะเกิดผลดีมากกว่าผลเสียเพราะจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางพารารวมทั้งยังลดต้นทุนในการผลิตได้ด้วย
คิดว่าข้อดีมากกว่าครับ เพราะว่าจะทำให้เกษตรกรที่มียางจะได้เอามาขายโดยตรงที่โรงงาน ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
สิ่งแวดล้อมไม่มีแล้วไม่มีผลประโยชน์ต่อตำบลบ่อทองจริงๆอันนี้ฐานะผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะแล้วต่อไป ผลกระทบจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ต่อไป พวกชาวบ้านแถวนี้จะได้รู้ว่า คนใกล้ๆเนี่ยจะมีประโยชน์ที่สุดเลย ต่อไปท่านจะได้ผลประโยชน์มากกว่าเสียท่านจำคำพูดผมไว้เลยว่าจริงไหมต่อไปเนี่ย อีก10 ปี 20 ปี ลูกของท่านหลานของท่านมาทำงานได้ไม่ใช่ว่าเหม็นชั่วลูกชั่วหลานอย่างเขาที่เขาพูด
แม้จะยังเป็นปมความขัดแย้งที่ไม่สิ้นสุดเพราะกรณีดังกล่าวมีทั้งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์และไม่ได้รับผลประโยชน์และยังต้องรอติดตามผลการพิจารณาวิเคราะห์ด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ในเรื่องโครงสร้างและระบบบำบัดว่าหากมีการก่อสร้างโรงงานยางแท่งภายในพื้นที่จริงจะต้องไม่เกิดผลกระทบต่อชาวบ้านตามข้อบัญญัติมาตรฐานพระราชบัญญัติโรงงานที่กำหนดไว้ โรงงานผลิตยางแท่งของสหกรณ์กองทุนสวนยางพาราอำเภอบ่อทองใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 800 ล้านบาทสหกรณ์กองทุนสวนยางพาราบ่อทองคาดหวังว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะทำให้ประชาชนขายยางพาราได้ราคาดีขึ้นสมาชิกสหกรณ์มีเงินปันผลชาวบ้านมีงานทำและสามารถเลือกแหล่งขายยางได้เองประชาชนในพื้นที่จะได้รับผลประโยชน์โดยตรงอย่างแท้จริง สุพนัท รัตนธนาประสานไทยภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน